แล้วเนาะค่ะเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ที่เฮาต้มไว้เนาะค่ะ บ่ต้องหลายเนาะค่ะพอแบบเป็นน้ำข้นๆน้ำพริกข้นๆนะคะคนเนาะค่ะในระหว่างนี้เฮาก็ต้มน้ำ ต้มน้ำปลาร้าไว้นะคะแล้วเฮาก็ตักน้ำปลาร้าไปไว้ถ้าใส่เนาะค่ะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือน้ำปลาร้านะคะที่เฮาต้มเมื่อกี้เนาะค่ะ แล้วนี่ก็คือ แกะปลาทูคนเลยเนาะค่ะ แล้วก็ สูตรนี้ก็จะใช้พริกดิบเด้อค่ะที่เฮาปิ้งไว้ย่างไว้เนาะค่ะนี่ค่ะใส่ลงไปนะคะที่รับชมคลิปนี้ขอบคุณค่ะ ที่ย่างไว้ทั้งหมดแล้วเนาะค่ะกระเทียมประมาณ เจ็ดแปด กีบเนาะค่ะหอมก็ได้ใส่ได้หลายก็ดีเนาะค่ะใส่ได้หลายๆเลยเนาะค่ะก็จะหอมเนาะค่ะคู่กับอ่าย่างพริกย่างกระเทียมเนาะค่ะหอมไว้เนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็จะ ที่ย่างไว้ทั้งหมดแล้วเนาะค่ะกระเทียมประมาณ เจ็ดแปด กีบเนาะค่ะหอมก็ได้ใส่ได้หลายก็ดีเนาะค่ะใส่ได้หลายๆเลยเนาะค่ะก็จะหอมเนาะค่ะเนาะค่ะหอมลงไปเนาะค่ะนี่เป็นอันเสร็จสรรพนะคะรอตักมารับประทานนะคะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่แหละคือน้ำพริกเนาะค่ะ ค่ะตำพริกตำกระเทียมหัวหอมที่เราย่างไว้รวมกันนะคะ เสียงดังชงเชงชงเชงเนาะค่ะคั่วฮะ นี่ค่ะรูปร่างหน้าตา นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะเฮากะโรยหอมพริกสดนะคะ ถ้าเฮาย่างเนาะค่ะมันก็จะหอมเนาะค่ะพริก พริกกระเทียมหัวหอมเนาะค่ะย่างอ่างค่ะเอาวันนี้มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆแล้วเนาะค่ะเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ที่เฮาต้มไว้เนาะค่ะ บ่ต้องหลายเนาะค่ะพอแบบเป็นน้ำข้นๆน้ำพริกข้นๆนะคะอ่างค่ะเอาวันนี้มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆนี่ค่ะรูปร่างหน้าตา นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะเฮากะโรยหอมนะคะที่รับชมคลิปนี้ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะรูปร่างหน้าตา นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะเฮากะโรยหอมนี่คือเมนูป่นน้ำป่นพริกน้ำพริกปลาทูพริกสดนะคะเฮากะย่างกระเทียมย่างหอมย่างพริกย่างปลาทู เตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือน้ำปลาร้านะคะที่เฮาต้มเมื่อกี้เนาะค่ะ แล้วนี่ก็คือ แกะปลาทูกับอ่าย่างพริกย่างกระเทียมเนาะค่ะหอมไว้เนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็จะป่นเนาะค่ะในระหว่างนี้เฮาก็ต้มน้ำ ต้มน้ำปลาร้าไว้นะคะแล้วเฮาก็ตักน้ำปลาร้าไปไว้ถ้าใส่เนาะค่ะ เนาะค่ะ ค่ะตำพริกตำกระเทียมหัวหอมที่เราย่างไว้รวมกันนะคะ เสียงดังชงเชงชงเชงเนาะค่ะคั่ว โคกโคกตำตำนะคะ ให้อ่า หยาบหยาบพอหยาบหยาบนะคะไม่ต้องละเอียดมาก จ้าก็ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ใส่ น้ำพริกพริกสดเนาะค่ะ พริกย่างพริก ที่เราเอาไปปิ้งเนาะค่ะนี่คือน้ำพริกปลาทู พริกย่าง เตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือน้ำปลาร้านะคะที่เราต้มเมื่อกี้เนาะค่ะ แล้วนี่ก็คือ แกะปลาทูไว้เตรียมไว้เนาะค่ะ แล้วเราก็มาแกะ ปลาทูนะคะ แกะปลาทูเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการ โคกโคกตำตำนะคะ ให้อ่า หยาบหยาบพอหยาบหยาบนะคะไม่ต้องละเอียดมากค่ะเอาวันนี้มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือน้ำปลาร้านะคะที่เราต้มเมื่อกี้เนาะค่ะ แล้วนี่ก็คือ แกะปลาทูเนาะค่ะหอมลงไปเนาะค่ะนี่เป็นอันเสร็จสรรพนะคะรอตักมารับประทานนะคะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่แหละคือน้ำพริกเนาะค่ะ ค่ะตำพริกตำกระเทียมหัวหอมที่เราย่างไว้รวมกันนะคะ เสียงดังโชงเชงโชงเชงเนาะค่ะคั่วฮะ นี่ค่ะรูปร่างหน้าตา นะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะเฮากะโรยหอมกับอ่าย่างพริกย่างกระเทียมเนาะค่ะหอมไว้เนาะค่ะเดี๋ยวเฮากะจะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือน้ำปลาร้านะคะที่เฮาต้มเมื่อกี้เนาะค่ะ แล้วนี่ก็คือ แกะปลาทูเนาะค่ะหอมลงไปเนาะค่ะนี่เป็นอันเสร็จสรรพนะคะรอตักมารับประทานนะคะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่แหละคือน้ำพริก น้ำพริกพริกสดเนาะค่ะ พริกย่างพริก ที่เราเอาไปปิ้งเนาะค่ะนี่คือน้ำพริกปลาทู พริกย่าง จ้าก็ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ใส่แซ่บบ่ค่ะ แค่เสียงก็แซ่บแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะ อันนี้เป็นปลาทูน้ำพริกปลาทูแบบพริก จ้าก็ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ใส่แล้วเนาะค่ะเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ที่เฮาต้มไว้เนาะค่ะ บ่ต้องหลายเนาะค่ะพอแบบเป็นน้ำข้นๆน้ำพริกข้นๆนะคะ โคกโคกตำตำนะคะ ให้อ่า หยาบหยาบพอหยาบหยาบนะคะไม่ต้องละเอียดมาก จ้าก็ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ใส่แซ่บบ่ค่ะ แค่เสียงก็แซ่บแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะ อันนี้เป็นปลาทูน้ำพริกปลาทูแบบพริกสดนะคะ ถ้าเฮาย่างเนาะค่ะมันก็จะหอมเนาะค่ะพริก พริกกระเทียมหัวหอมเนาะค่ะย่างเนาะค่ะหอมลงไปเนาะค่ะนี่เป็นอันเสร็จสรรพนะคะรอตักมารับประทานนะคะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่แหละคือน้ำพริกกับอ่าย่างพริกย่างกระเทียมเนาะค่ะหอมไว้เนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็จะป่นอีกนิดนะคะเพิ่มสีสันด้วยนิดเดียวนะคะบ่ต้องหลายเด้อค่ะ เสร็จแล้วกับอ่าย่างพริกย่างกระเทียมเนาะค่ะหอมไว้เนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็จะแล้วเนาะค่ะเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ที่เฮาต้มไว้เนาะค่ะ บ่ต้องหลายเนาะค่ะพอแบบเป็นน้ำข้นๆน้ำพริกข้นๆนะคะปลาทูลงไปที่เราแกะไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็โขลกรวมกันอีกค่ะ เสียงเป็นพริกสดนะคะ ถ้าเฮาย่างเนาะค่ะมันก็จะหอมเนาะค่ะพริก พริกกระเทียมหัวหอมเนาะค่ะย่างปลาทูลงไปที่เราแกะไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็โขลกรวมกันอีกค่ะ เสียงเป็นพริกสดนะคะ ถ้าเฮาย่างเนาะค่ะมันก็จะหอมเนาะค่ะพริก พริกกระเทียมหัวหอมเนาะค่ะย่างอ่างค่ะเอาวันนี้มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะหอมลงไปเนาะค่ะนี่เป็นอันเสร็จสรรพนะคะรอตักมารับประทานนะคะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่แหละคือน้ำพริกคนเลยเนาะค่ะ แล้วก็ สูตรนี้ก็จะใช้พริกดิบเด้อค่ะที่เฮาปิ้งไว้ย่างไว้เนาะค่ะนี่ค่ะใส่ลงไป แล้วก็ปลาทูก็ย่างด้วยนะคะก็จะหอมนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราอยากเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มพริกกับย่างพริกย่างกระเทียมเนาะค่ะหอมไว้เนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็จะปลาทูลงไปที่เราแกะไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็โขลกรวมกันอีกค่ะ เสียงเป็นตะ นี่ค่ะรูปร่างหน้าตา นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะเฮากะโรยหอมนี่คือเมนูป่นน้ำป่นพริกน้ำพริกปลาทูพริกสดนะคะเฮากะย่างกระเทียมย่างหอมย่างพริกย่างปลาทู โขกโขกตำตำนะคะให้อ่า หยาบหยาบพ่อหยาบหยาบนะคะไม่ต้องละเอียดมากค่ะเอาวันนี้มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆปลาทูลงไปที่เราแกะไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็โขลกรวมกันอีกค่ะ เสียงเป็นตกับอ่าย่างพริกย่างกระเทียมเนาะค่ะหอมไว้เนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็จะป่นอีกนิดนะคะเพิ่มสีสันด้วยนิดเดียวนะคะบ่ต้องหลายเด้อค่ะ เสร็จแล้วคนเลยเนาะค่ะ แล้วก็ สูตรนี้ก็จะใช้พริกดิบเด้อค่ะที่เฮาปิ้งไว้ย่างไว้เนาะค่ะนี่ค่ะใส่ลงไป น้ำพริกพริกสดเนาะค่ะ พริกย่างพริก ที่เฮาเอาไปปิ้งเนาะค่ะนี่คือน้ำพริกปลาทู พริกย่างที่ย่างไว้ทั้งหมดแล้วเนาะค่ะกระเทียมประมาณ เจ็ดแปด กีบเนาะค่ะหอมก็ได้ใส่ได้หลายก็ดีเนาะค่ะใส่ได้หลายๆเลยเนาะค่ะก็จะหอมเนาะค่ะ ที่ย่างไว้ทั้งหมดแล้วเนาะค่ะกระเทียมประมาณ เจ็ดแปด กีบเนาะค่ะหอมก็ได้ใส่ได้หลายก็ดีเนาะค่ะใส่ได้หลายๆเลยเนาะค่ะก็จะหอมเนาะค่ะแล้วเนาะค่ะเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ที่เฮาต้มไว้เนาะค่ะ บ่ต้องหลายเนาะค่ะพอแบบเป็นน้ำข้นๆน้ำพริกข้นๆ